สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านและชาวเพื่อนช่างนะครับ วันนี้ จะมาบอกวิธีการปลดล็อก frp ของ huawei วาย เจ็ด Pro สองพันสิบเก้า นะครับ วิธีการ อยู่ในหน้าคอมพิวเตอร์นี้ก็คือตัวโปรแกรมนะครับ แต่ตัวเครื่องนะครับต้องแกะออก หลายๆท่านถามมาว่าปลดได้ไหม ผมถามว่า คุณทำงานกับช่างไหมถ้าทำงานกับช่างต้องแกะเครื่องออกมานะครับ โอเค แล้วก็ จิ้มตาไก่ตรงนี้นะเข้าใจกัน สำหรับงานช่าง เพื่อจะให้เชื่อมต่อกับ ยู เอส บี ตัวโปรแกรมอยู่ข้างบน มีให้โหลดลิงก์ข้างล่างนะผมจัดไว้ให้ นะ เสร็จเรียบร้อย พอคนนี้ก็ พอเราจิ้มแล้ว ยู เอส บี มันต้องเชื่อมต่อก่อน connect กับคอมฟังเสียงนะครับ อ่ะพอเชื่อมแล้วเราก็มาทำงาน ทำงานแล้วก็เลือกนะครับ วิธีการเลือกคือมันไม่มี วาย เจ็ด Pro สองพันสิบเก้า นะครับ มันเป็นเป็น วาย เจ็ด Prime อ่าดูที่หน้าตัว จอนะครับ ผมเลือกตัวไหนก็ตัวนั้นแหละ ใช่เลย หลักการการทำงานนะครับ บางท่าน ใช้โปรแกรมไม่เป็น ก็หลายๆท่านนะครับ เพราะว่าไม่ได้เรียนรู้นี่ง่ายๆครับ ปล่อยมันดีดไปครับ ดีดไปจนจบเนี่ย ดูข้างล่างนะครับ ขึ้นโอเคพวกนี้คือจบนะครับ ผ่านแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถอด ยู เอส บี ได้นะครับ ดีดแล้วถอดเลย จบครับ ขอบคุณมากสำหรับคลิปวิดีโอนี้ฝากไว้แค่นี้ สวัสดีครับ